จะไล่ครับ จัดไปเลยบอล
ได้
ปลากินคู่เนี่ย
กินคู่ใช่ไหมครับน้องก๊อฟ
ผมออกแบบ
ผมซื้อครั้งแรกแล้วก็ไปแป๊บของเขา แล้วก็มาแป๊บของนี่
ซี
ซื้อเครื่องแรกไปไป
ปีซีก็ อินซีไอ้นี่พัทลุงโอ้ยอยู่เปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่อยู่
เออ
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เขากลับไปเลยครับ
ระวังเงียระวังเงียเงียระวัง
นี่ครับ
พี่ยาวพี่ยาวเดินหน่อย
โรเบิร์ตไปเที่ยวไหนมาครับช่วงนี้
ยกยกยกคันหน่อยครับ
อันนี้
ช่วงนี้ติดธุระครับ
ยกยกยกคันหน่อยยกคันหน่อยยกคันหน่อย
ไปเล่นตลกแถวไหนครับพี่โรเบิร์ต
ยาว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 เดี๋ยว
โอ้เฮ้ย
โอ้ย
เต็กเล้งเหรอ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ฮะ
เต็กเล้งเหรอ
อะไร
ไม่ใช่
อะไรอะครับ
ไอ้ลาเหรอ
สละเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ลาเหรอวะ
มันโดดเหรอมันกินพวกนี้ด้วยเหรอ
กินครับไอ้ลากิน
อืมสายสวยนะ
เป็นฝูงเลยเมื่อกี้โอ้ย
เครื่องขึ้นลืมๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ลาเหรอวะ ใช่
เสียดายแทนพี่ก๊อฟเลย
เรื่องมันไม่น่า
ดังดีนะ
ออกอย่างเดียว
แต่ฟันฟันมันไม่ใช่หลานะ
ของผมปล่อยไกลกว่านะ
แฟนโรเบิร์ตนะ
แฟตนี่โรเบิร์ต อันนี้โรเบิร์ตทิ้งกันหน่อย
โรเบิร์ตจริงกัน
อย่างนอปลาอย่างนอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อินซีไม่โดดใช่ไหม
ใช่ไหม
บางตัวก็โดดครับ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่ทันนี่
แต่หลาทำไมมันออกหลังดำๆวะ
รอดูรอดูรู้ว่าปลาอะไร
มาทุกปีมาทุกปี
มาทุกปีครับทุกปีขาประจำครับ
ทุกปีทุกปี
นั่นเหรอ
หมานทุกปี
นั่นเหรอช่อนทะเลเหรอ
สามสี่ปีแล้ว
ตาคันตาคันให้ตาคันให้
ปลาช่อนก็สวย
กดกดกด ระวังเข้า
มาแล้วมาแล้ว
อินซีดิ
อินซี
อินซีหรือหล่ะ
ลาย
อิน
ซีซีใช่ไหมอินซีเหรอ
ซีครับ เอ้ย
ซีหรือหล่ะ
ซีครับซี
ซี
ซีเปล่าดูดิ
ปลาฉลาม
ซีเหรอ
ดู
ไม่ใช่แล้ว
ซี
อ๋อยหล่ะหล่ะใหญ่
สละใหญ่
อ๋อ
ปลาใหญ่
แสดงว่ามาเป็นฝูงอะเมื่อกี้ ผ่านฝูง
ไซส์สวยนะ
บูกลับไปหาผม
อ๋อ
โอ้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  ให้มันเฉียงไป
โอ้
ตอนเดินจะต่ำๆอย่าให้พยายามอย่าให้สายหย่อน
บอกให้ถอดแล้วส่งกระเลี้ยงกันนะ
ให้ตึง
ส่งกันเลี้ยงส่งกันเลี้ยง
มันประมาณตัวกระเลี้ยงได้มาขึ้นอีกที
อ่านั่นแหละให้สายตึงไว้
มันมันต้องถอดไงเชือกมันขาดอะ
ไม่พี่ไอ้ที่สอบไม่ใช่อะไรมันตัวฝนแล้วมันหนาว
สวยอ่ะ
สละใหญ่เลย
มีน้ำหนักนะตัวนี้ สวยครับ
ไหนวะ
นี่นี่แม่
ไม่เข้าปากด้วย
สวย
เห็นเปล่า
สละจริงๆด้วย
อืม
ไม่เข้าปากด้วยพี่ยาวเห็นไหมน่ะ
สวยครับ
โอ้เกี่ยวข้าว
สวยครับไซส์นี้ไซส์สวยครับ
เกี่ยวคาง
เกี่ยวคางเลยครับลูกนี้
โอ้ เกี่ยวกัน
หายหายแล้ว
หน่อยเดียวนึงไหม
สวยครับ
เล็มเล็มครับเล็มเล็มฮะอามออง
เอายกหน่อยยกหน่อย
หาย
ห้ามนับ
เออ
โอ้ใส่ไปเลยเลย
บูเอาใหม่
ไซส์ใหญ่
สุดยอดครับ
วิ
บู
สุด
โอ้
เอาใหม่ครับ
ยอด
ไซส์นี้จะกิโลดิ
หากิน
โอ้
ตัวนี้มีกิโลห้าโลครับ
ยากครับหากินอากอ่างไอ้อ้อยเอ็ด
อ่าได้ไหมฮะ
อะ
แอดโอ
สวยครับเนี่ยสวย
อ่างไอ้อ้อยเอ็ดแอดโออัพลูกนี้
โอ้
กระเลียงแท้นี่
โอ้
อ่างไอ้เอ้ยอัพอ่างไอ้อ้อยเอ็ดแอดโอ
โอ้พี่โรเบิร์ตเล่นแล้วครับ
มาแล้วครับของแอ ของแอเรามาเอว มันต้องมีอีกก็ก็มึงอะ
อ่าเดี๋ยวเล่นต่อครับขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีกไกลปะ
ครับ
ยังอีกไกลเนาะ
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเดี๋ยวแทงคอเลยหรอก
อ่างไอ้อ้อยมัน